อาจารย์หมอเขียว ระหว่างการล้างกิเลสฝึกฝน กับหมู่ เราจะทราบได้อย่างไรว่าเวลาไหนเราควรที่จะศึกษาวิชาการ โลกุตระ เดี๋ยวอ่าน อ๋อ เอา หมายความว่ายังไงเวลาไหนเราควรที่จะศึกษาวิชาการโลกุตระ นะอยู่กับหมู่เนี่ยเอ้าเราก็ศึกษาไปตลอดเวลาแหละนะ วิชาการโลกุตระมันมีสองอย่าง ปริยัติปฏิบัติปฏิเวธสามสิ วิชาการโลกุตระก็มีปริยัติ นะปริยัติก็คือศึกษา ทฤษฎี ศึกษาเนื้อหาทฤษฎีทฤษฎีก็คือนี่แหละ คำสอนหนังสือต่างๆอันนี้เรียกว่าทฤษฎี นะ แล้วก็ปฏิบัติ ศึกษาด้วยการปฏิบัติ ทำจนมันเกิดผลเรียกว่าปฏิเวท นะก็ศึกษาทั้งสามปริยัติปฏิบัติปฏิเวททำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็นั่นแหละนะส่วนช่วงไหนจะศึกษา ปริยัติก็คือทฤษฎีต่างๆเราก็จัดสรรให้พอเหมาะเอานะชีวิตแต่ละชีวิตไม่เหมือนกัน ภารกิจการงานของเรานะ กับ กับการพักการเพียรกับการพัก ในภารกิจการงานของแต่ละท่านแต่ละท่านก็แตกต่างกันไปนะพี่น้องก็ดูเอาตามภารกิจการงานนั่นแหละในช่วงทำภารกิจการงานเราก็ทำปฏิบัติปฏิเวทไปด้วย บางทีก็ฟังปริยัติ ศึกษาปริยัติไปด้วยได้ด้วยด้วยกันเปิดเทปธรรมะฟังไปด้วยกับทำงานไปด้วยก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะก็ได้หรือบางช่วงที่เราจังหวะพักจังหวะเรามีเวลาเราก็จะมาอ่านหนังสือทบทวนก็ได้อย่างนี้เป็นต้นมาสนทนาธรรมก็ได้นะครับ ก็จัดสรรเอาไม่เป็นไรช่วงเวลาไหนเราก็จัดสรรให้มันเจริญน่ะเจริญทั้งจิตวิญญาณของเราก็เจริญด้วยการงานก็เจริญไปด้วยนะให้มันพอเหมาะให้มันไปด้วยกัน นะ สองทำอย่างไรเราจึงจะมีวิธีการเลือกว่าชีวิตเราจะเลือกในโลกีหรือโลกุตระ เพราะตอนนี้ ตนเองเหมือนกับยังไม่ชัดเจนกับทางธรรม เหมือนเหยียบเรือสองลำเหมือนกันโอ้ <laughs> ทำอย่างไรแล้วก็เพิ่มศีลไปเรื่อยๆเพิ่มศีลไปเรื่อยๆเราตรวจสอบว่าเราติดยึดอะไรอยู่ อะไรที่เราเรารู้สึกว่าถ้าได้ดั่งใจจะสุขใจชอบใจไม่ได้ดั่งใจจะทุกข์ใจไม่ชอบใจ นะอ่านกิเลสตัณหาของเรา เมื่อเราอ่านกิเลสตัณหาของเราให้มันออก นะ นั่นแหละคือ สิ่งที่เราต้องกำจัด ตั้งแต่หยาบไปจนถึงละเอียดหรือตั้งแต่ ตั้งแต่ไอ้ที่มันเป็น อะไรล่ะเป็น เอาเอาสิ่งที่เราติดน้อยที่สุดอะอะไรที่เราติดน้อยที่สุดแต่มันเป็นภัยก็กำจัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปจนถึงเราติดมากขึ้นมากขึ้นนะ ก็กำจัดกิเลสนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะพอเรากำจัดกิเลสมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ทำความดีช่วยเหลือผู้คนไปเรื่อยๆเราสานพลังกับหมู่มิตรดีนี่นะกำจัดกิเลสไปเรื่อยๆช่วยเหลือผู้อื่นไปเรื่อยๆ นะ พอเรากำจัดกิเลสเครื่องกังวลเครื่องเบียดเบียนไปเรื่อยๆช่วยเหลือผู้อื่นไปเรื่อยๆ เราจะเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้ง เมื่อเราเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้ง เราก็จะเชื่อมั่นในพุทธะมากขึ้น ว่าโอ้ชีวิตนี่ต้องเอาโลกุตระนี่แหละเป็นหลัก เราจะรู้เอง เราจะรู้เองว่าเออโลกียะเนี่ย นะถ้าเราจะไปใช้ชีวิตแบบโลกียะเนี่ยหรือเอาแบบกิเลสนี่มันมันทุกข์ มันมันเป็นภัยต่อตนเองต่อผู้อื่น เราจะมีญาณปัญญามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เมื่อเรามีญาณปัญญามากขึ้นแล้วก็มีบารมีมากขึ้น มีญาณปัญญามากขึ้นมีกุศลมากขึ้น ถึงตอนนั้น เราก็สามารถที่จะ เราจะรู้ว่าอ๋อต้องมาทางโลกุตระทางพุทธะ มันจะรู้เองมันจะสุกงอมเองของมัน บางท่าน เราจะล้างกิเลสได้แล้วก็อยากจะมา อยู่กับหมู่โลกุตระหมู่พุทธะ แต่ว่า ภารกิจทางบ้านวิบากยังไม่ปล่อยยังไม่ยอมก็มี นะเราก็ต้องบำเพ็ญไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาจะค่อยๆปล่อยเรามากขึ้นมากขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ นะ จนจะชาตินี้หรือชาติใดชาติหนึ่งในภายภาคหน้าเขาก็จะให้อิสระเราเลย เราจะมาบำเพ็ญได้เต็มที่เลยอย่างนี้เป็นต้น เป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าเราล้างกิเลสได้แล้วนี่จะมาได้เลยนะ บางที วิบากก็ไม่ปล่อยมาอยากมานะแต่วิบากไม่ปล่อยมาโอ้ยมาก็เรียกกลับ มาก็มาเขาเขาก็จะมีโควต้าให้มาหรอกนะมาเท่าไหร่ก็มาเสร็จแล้วหมดโควต้าเขาก็ เรียกกลับนะไปต่อวีซ่าก่อน <laughs> ไปใช้วิบากไปต่อวีซ่าก่อน ต่อวีซ่าได้แล้วก็ค่อยมาใหม่มันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะสลับไปสลับมาแล้วก็พอทำไปหลายวันเดือนปีเข้าเขาก็จะค่อยปล่อยมากขึ้นหรือว่าหลายภพหลายชาติไปเขาก็จะปล่อยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นอย่างนั้น เอ๊ะเสียงมันหำๆนะเนี่ยเสียงมัน ยังไงไม่รู้อ่าช่วยปรับเสียงหน่อย มันเหมือนจะมีเสียงฮัมหรือเสียงเอ็กโคนะพูดไปแล้วมันมี อะไรไม่รู้อิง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  ลืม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  <laughs> ได้ยินไหม แล้วได้ยินแต่เสียงพูด ไม่ได้ยินเสียงลืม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 เหรอ เออเอาไม่เป็นไรนะหูอาจารย์อาจจะดีหน่อย <laughs> เออหูพี่น้องได้ยินแต่เสียงธรรมะก็ดีแล้วล่ะนะ เออแต่อาจารย์ก็รู้สึกว่ามันมีเสียงหนึ่งที่อาจจะรบกวนการฟังแต่ถ้าสมาธิดีๆมันก็ก็จะได้ฟัง อ่าก็จะเอาเสียงภาษาของอาจารย์สาระของอาจารย์เพียงแต่เขาแต่เออดีแล้วดีแล้วเขาปรับดีแล้วปรับดีแล้วอ่าอย่างนี้ดีดีชัดแล้วชัดแล้วเมื่อกี้มันมีตัวกวนๆอยู่ นะมีตัว ลืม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 นะกวนๆอยู่ อ่าปรับอย่างนี้ดีแล้วใช้ได้แล้ว นะ เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะ บางท่านเนี่ย นะ บางท่านเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึง บางท่านเนี่ยมีทั้งลดกิเลสได้ด้วย นะพลังกุศลมากพอด้วยลดกิเลสคือบุญอ่าลดกิเลสได้ชำระกิเลสได้ดีใจก็ไม่ติดไม่ยึดทางบ้านหรอก นะกุศลช่วยเหลือผู้อื่นเป็นวิบากดีก็มากพอ นะเขาก็ปล่อยมาด้วยนะโอ้โหก็เรียกว่ามาได้เลยอย่างนั้นมาได้ทั้งเออลดกิเลสก็ลดได้เราก็ไม่ติดยึดอะไรทางบ้านกุศลก็ปล่อยมาด้วยนะวิบากดีอันนี้ก็มาได้ก็จะมาได้เต็มที่เลยอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าอย่างบางท่านก็อย่างที่ว่านี่แหละลดกิเลสได้ดีแต่ว่าวิบากร้ายยังไม่ปล่อยนะอกุศลยังไม่ปล่อยวิบากยังไม่ปล่อยก็จะมาไม่ได้หรือเขาปล่อยมาบางคราวก็มาได้บางคราว อย่างนี้เป็นต้นนะไปไปมามานะก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะก็บำเพ็ญไปเรื่อยๆเขาจะปล่อยมามากขึ้นเองนะไม่ชาตินี้ก็ชาติต่อๆไป หรือชาติอื่นๆสืบไปไม่ต้องคิดมากนะได้มาพบก็ดีนักหนาแล้วนะ บางท่าน นะบางท่านเนี่ย นะ กิเลสก็ลดได้เอ้ยไม่ใช่นะบางท่านเนี่ย วิบากวิบากดีก็ออกฤทธิ์นะคือวิบากร้ายเขาก็ปล่อย วิบากดีก็ออกฤทธิ์คือกุศลออกฤทธิ์ดีนะ ทางบ้านก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรหรอกที่จะมาบำเพ็ญนะ แต่ว่า กิเลสตัวเองมันไม่ยอมให้มา ก็เฮ้ยนะก็ คาอย่างนั้นแหละคาอย่างนั้นแหละ นะอ้างนู่นอ้างนี่อย่างนั้นแหละนะ อันเนี้ยนะ อันนี้ก็ซวยหน่อย นะโง่หน่อยซวยหน่อยอันเนี้ยนะไม่หน่อยหรอกมาก <laughs> ไม่ได้หน่อยหรอกมากโอ้ยภาระอะไรก็ไม่มี ฟ้าเขาก็ปล่อยครอบครัวเขาก็ปล่อยเขาก็ไม่ได้รั้งไม่ได้ดึงไว้ มีแต่กิเลสตัวเองนี่แหละที่ไม่ปล่อยตัวเอง เออมีแต่กิเลสตัวเองมันไม่ปล่อยตัวเองก็มัดอยู่งั้นแหละมัดอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ อย่างงั้นนะโอ้ยนะ เวรกรรม นะ นะก็เรานี่แหละมันไม่กำจัดกิเลสตัวเองเราไม่ปล่อยกิเลสกิเลสไม่ปล่อยเรานะจับไม้จับมือกันทำทำ เอ็ม โอ ยู กันอยู่งั้นนะนะ ไม่ถาวรด้วย เอ็ม โอ ยู บอกเราทำถาวร นะ เออ ทำความร่วมไม้ร่วมมือกับกิเลสอยู่งั้นแหละนะ ทำ เอ็ม โอ ยู กันอยู่งั้นแหละจับไม้จับมือกันวันไหนวันไหนก็เซ็นร่วมมือกันกับกิเลส นะ เราก็ไม่ปล่อยกิเลสกิเลสก็ไม่ปล่อยเราไปด้วยกันอ้อมล้อมอ้อมล้อมเลยไม่ได้มา เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย นะ จะไปตรวจเอาเราเป็นประเภทไหนสามประเภทอะ <laughs> เป็นประเภทไหนแล้วสี่ประเภทอีกประเภทหนึ่งนี่นะ เออกิเลสก็ไม่ลด วิบากก็ไม่ละ <laughs> ประเภทนี้กิเลสก็เต็มหมดเลยนะ วิบากก็ไม่ละวิบากร้ายก็มัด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 ไว้โอ้ยแล้วเลยอันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยจอดไม่ต้องแจวเลย นะ ไม่มีวิบากไม่มีกุศลช่วยไม่มีวิบากดีช่วยมีแต่วิบากร้ายเล่นงานมัดไว้อยู่กับภาระต่างๆยุ่งไปหมดเลยกิเลสก็ลดไม่ได้อีกโอ้ยประเภทสี่นี่จอดเลย เป็นอย่างนั้น นะ นี่แหละก็คนสี่ประเภทเนี่ยน้องจะเป็นประเภทไหนก็ตรวจสอบดูนะ แล้วก็พัฒนาให้มันรุ่งเรืองให้มันดีนะเอาให้มันก้าวหน้าก้าวหน้าไป ให้มันถูกต้อง นะ ก็พุทธะนี่แหละดีที่สุดในโลก ขนาดพระพุทธเจ้าท่านก็ยัง โอ้ทิ้งทรัพย์สมบัติอำนาจวาสนาอะไรต่างๆทางโลกท่านก็ทิ้งหมดเลย นะท่านก็ทิ้งหมดอ่ะ มาเอาพุทธะ ท่านก็ได้วิชาที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะจะไปเสียดายอะไรกับโลกียะ คนในโลกียะก็ไม่เห็นมีใครพาตัวเองและคนอื่นพ้นทุกข์ได้ แต่คนโลกุตระคนพุทธะนี่พาตัวเองและคนอื่นพ้นทุกข์ได้ แล้วก็เอาความพ้นทุกข์สิเป็นความผาสุกที่สุดในชีวิตนะ ไปตรวจสอบดีๆเพิ่มศีลดีๆเพิ่มปัญญาดีๆแล้วก็จะรู้ว่าเออเราควรจะอยู่กับโลกีหรือโลกุตระ นะ มันก็อยู่ที่ปัญญาของเรานั่นแหละ ถ้าปัญญาเราไม่ชัดก็อย่าพึ่ง ก็ต้องลดกิเลสจนปัญญามันชัด ถ้าปัญญามันไม่ชัดแต่อย่าพึ่งมานะอย่าพึ่งแหม มันเอ๊ะจะเอาอะไรดีนะโลกียะโลกุตระอะไรดีนะว่าเราก็โดดมาโลกุตระเลยถ้านึกปัญญายังไม่ชัดแต่ระวังเถอะเดี๋ยวเขาดึงกลับ เดี๋ยวเขาเรียกกลับ นะปัญญายังไม่เต็มรอบเลยอย่าพึ่งแอค นะไปไปมามาก่อน อย่างน้อยมันก็ไม่ขายขี้หน้าอะไรเท่าไหร่ ปัญญายังไม่เต็มรอบยังไม่ชัดเจนว่าพุทธะดีแท้สุขแท้ไม่ชัดเจนว่าตัวเองจะปฏิบัติได้ดีอย่าเพิ่งโจรเข้ามานะ กระโจนเข้ามาเนี่ยโอ้โห เส้นทาง เส้นทางแห่งพุทธะนี่ ไม่ใช่ โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ แต่โรยด้วยหนามกุหลาบ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ระวังนะจะไปเหยียบหนามกุหลาบเข้า <laughs> เจ็บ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 นะ นะ คืออย่างเงี้ยอาจารย์นำเรียนพี่น้องงี้ว่า เส้นทางของชีวิตจริงๆไปทางโลกียะก็มีแต่ทุกข์มากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละมาทางโลกุตระก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะผาสุกอย่างเดียวโดยที่ไม่มีวิบากร้ายเล่นงานคือไม่ได้หมายความว่ามันจะก้าวหน้าอย่างเดียว มันความหมายของอาจารย์หมายความว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะก้าวหน้าแบบพูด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  เป็นอรหันต์เลยพ้นทุกข์เลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะยกเว้นเรามีบารมีเก่ามามากมันก็พูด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 เป็นอรหันต์เลย นะ เท่าที่เห็นนี่ก็ในสมัยพุทธกาลก็มีไม่กี่องค์นะ พระพาหิยะ ฟังธรรมะไม่กี่ประโยคก็เป็นอรหันต์เลยนี่เป็นต้นนะ อ่าอย่างเงี้ย ก็มีไม่กี่องค์นะ ที่บรรลุเร็วๆอ่ะ ส่วนใหญ่ก็โหหืดขึ้นคอแอดอัดแอดอัด คือมันเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์จะนำเรียนความจริงว่า เรากำจัดกิเลสได้ชุดหนึ่งเราก็จะมีความผาสุกไปชุดหนึ่งเสร็จแล้วจากนั้นน่ะมันจะไปชนกับวิบากสิบเอ็ดประการ คนเราทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้พระพุทธเจ้าตรัสใน ในคงคาสูตรติงสมตาสูตรนะ คนเราทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ทำดีมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ นะในสุขิตะสูตรท่านก็ตรัส ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ยชีวิตมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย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 นะ เราลดกิเลสได้ทำความดีได้มันจะมีพลังความดีชุดหนึ่ง ทำให้เราสุขสบายใจไร้กังวลไปเป็นลำดับมีความผาสุกไปเป็นลำดับมีวิบากดีช่วยแง่นั้นเชิงนี้ แต่อีกสักระยะหนึ่งวิบากที่เราเคยทำมาแต่ปางไหนปางไหนมันจะแทรกมาลืมเลยนะ พอมันลืมเข้ามาเนี่ยมันจะโอ้โห มันจะมีเรื่องร้ายแง่นั้นเชิงนี้กิเลสเราก็จะลดยากนะถึงตอนหนึ่งมันก็จะลดยากอยู่เหมือนกัน นะ มันมีวิบากสิบเอ็ดประการที่จะปิดกั้นไม่ให้เราบรรลุธรรม นะแล้วก็เอาวิบากร้ายนี่กระหน่ำเราเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแล้วเราจะงงจะเมาไปมันจะยุ่งจะมงจะเมาอยู่นะมันไม่ใช่ผ่านเข้าไปได้ง่ายๆเราก็ต้องอดต้องทนนะพิงเชือกอยู่กับหมู่มิตรดีมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์แล้วก็พิงเชือกอยู่กับหมู่มิตรดีให้ได้อย่าให้ตกเวทีเชียว เกาะเชือกอยู่ กิเลสกับวิบากมันจะซัดเราขนาดไหนก็เกาะเชือกอยู่ ตั้งการดีๆตั้งการดีๆอย่ามันถีบเราลงเวทีนะพิงเชือกอยู่กับหมู่มิตรดีให้ได้นะอย่างเงี้ยพิงเชือกอยู่นะอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็พยายามสานพลังอยู่กับหมู่มิตรดีให้ได้อย่างเงี้ย รอจังหวะใช้วิบากชุดนั้นให้มันหมดไปด้วยแล้วก็พยายามทำความดีร่วมกับหมู่มิตรดีไปพยายามฟังธรรมทบทวนธรรมสนทนาธรรมไป แยบคายธรรมไปนะ ทีนี้พอเราทำความดีมากเข้ามากเข้า วิบากที่เรารับมันก็ลดลงลดลงนะความดีมากเข้ามันก็จะดันวิบากออกแล้วปัญญาเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พอถึงรอบหนึ่งวิบากสิบเอ็ดประการนั้นมันจะเบาไป พอวิบากสิบเอ็ดประการชุดนั้นมันเบาไป สิบเอ็ดประการเนี่ยมันจะปิดกั้นไม่ให้บรรลุธรรมนะธรรมที่บรรลุแล้วเสื่อมเกิดโรคภัยไข้เจ็บเกิดหลงผิดมันจะคิดผิดหลงผิดนะแล้วเกิดความทุกข์ทรมานขึ้น มันบังเราอยู่ตรงนี้ ทีนี้พอวิบากชุดนั้นมันเบาอ่ะ นะความดีที่เราทำมาออกฤทธิ์ธรรมะที่เราพิจารณาไปออกฤทธิ์ ที่เราฟังเราพิจารณาเราสนทนาเราพิจารณาไปออกฤทธิ์มันจะพั่วเลยก็ชนะกิเลสได้ ถึงตอนนั้นก็ชนะกิเลสพั่วขึ้นไปแล้วก็ค่อยเลื่อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะ เลื่อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้ว ก็โล่งไปมีความสุขโอ้โล่งไปก็เราก็นึกว่าจะไม่มีภัยอะไร เดี๋ยวมันก็มาอีกแล้ว <laughs> อ่ามันเป็นด่านอยู่นะด่านนี่แหละเขาเรียกว่าอะไร นี่แหละด่านอรหันต์เนี่ยนะ เราต้องฝ่าด่านอรหันต์ไปให้ได้ <laughs> ด่านแต่ละด่านแต่ละด่านแต่ละด่านเนี่ยด่านโสดาสกิทาอนาคาอรหันต์เนี่ยนะเขามีด่านด่านของมารอยู่ เป็นหลุมพรางบนทางพุทธ เขามีหลุมพรางบนทางพุทธอยู่นะพอไปถึงนั่นก็ตกหลุมแล้วโอ้เลย <laughs> น่ะมันจะมีค่ายกลอยู่ มันมีค่ายกลดักเราเป็นระยะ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 อยู่นะ มันไม่ใช่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ มันมีหนามกุหลาบเป็นระยะระยะอยู่ แต่กูก็ไม่ค่อยหลาบเท่าไหร่ เท่านั้นแหละนะ <laughs> มันไม่เป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยหลาบเท่าไหร่โดดใส่โดดใส่หนามนะนะ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ หอกสามร้อยเล่มโดดใส่เรื่อย นะ มันหนามกูหลาบกูก็ไม่ค่อยหลาบ <laughs> เออมันไม่ค่อยหลาบ <laughs> ไม่ค่อยหลาบไม่ค่อยจำเท่าไหร่โดดลงไปเรื่อยนะเหยียบไปเรื่อยน้ำอ่ะนะหอกสามร้อยเล่มแทงเรื่อย <laughs> โดดใส่หอกสามร้อยเล่มเรื่อยนะอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราไม่มั่นใจในทางพุทธะนี่นะพอไปเจอไอ้ด่านเหล่านี้แหละ นะเจอค่ายกลของมารเหล่านี้นะโอ้โห จะทุกข์แล้วก็จะถอยเลยทีเนี้ย ทุกข์แล้วก็ถอยเลยฉันไม่น่ามาเลยฉันไม่น่ามาเลยใครว่าชวนฉันมา <laughs> ยิ่งถ้าใครไปชวนเพื่อนมาแล้วก็ ใครไปชวนมาไปโน้มน้าวไปผลักดันไปกดดันไปผลักดันไปโน้มน้าวไปหว่านล้อมมาแล้วก็คราวที่เพื่อนไปเจอไอ้ด่านในพวกนี้แหละนะเจออันนี้แหละเขาจะโทษเราละทีเนี้ย ถ้าใครเป็นไป ใครไปกดดันหว่านล้อมเพื่อนมาเนี่ยนะถ้าเขาไม่ได้เต็มใจมาด้วยตัวเขาเองเนี่ยนะโอ้โหจะไปเจอด่านนี้แหละเข้าเจอด่านนี้แล้วโอ้โหเขาไม่ได้มีความสุขนะทีนี้เขาจะโทษเรา คราวนี้ก็โทษเราเลยอืมเธอชวนฉันมาไหนว่าจะมีความสุขทุกข์แทบตายเลยนะอันนู้นอันนี้ก็ทิ้งมาหมดแล้วเราจะกลับไปยังไงเนี่ย <laughs> ตายแล้วทีนี้ตายแล้วทีนี้โอ้ยอายุก็มากขึ้นด้วยอะไรอะไรก็ทิ้งมาแล้วจะกลับไปตั้งหลักใหม่ก็ลำบากลำบากแล้วทีนี้เอ้ยคราวนี้เขาโทษเราแหลกลานเลยทีนี้นะ เพราะงั้นใครจะมาก็ต้องมาเองนะก็ต้องเข้าใจเองก็ไม่โทษใครไม่ได้ จะมาก็อย่าไปโทษใครเพราะยังไงมันเจออยู่แล้ว มันจะเจอค่ายกลของมารเนี่ย นะเป็นระยะระยะอยู่แล้ว นะมันจะเจออยู่แล้วนะ ด่านของมารที่เราต้องฝ่าไปฝ่าไปเป็นลำดับลำดับลำดับแล้วพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ นะ แม้อยู่ข้างนอกก็เจอไม่ใช่ไม่เจอเจอหนักกว่าข้างนอกก็เจอหนักกว่าแน่นอนเพราะมันเพิ่มแต่กิเลสแต่เพิ่มแต่กิเลสหนักกว่าแน่นอนทำไปสักพักโอ้โหเรื่องร้ายแง่นั้นเชิงนี้ซัดเละเลย อันนั้นหนักกว่าแน่นอนแล้วอยู่อยู่ทางโลกียะเนี่ยเพิ่มแต่กิเลสเนี่ยหนักกว่าแน่นอน นะจะหนัก แล้วก็ทรมานยาวนานชั่วกัปชั่วกัลป์แต่พุทธะนี่เจอเป็นระยะระยะระยะแต่ก็จะเดี๋ยวก็หมดถ้าเราสู้อดทนรอคอยให้อภัยทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติเขาจะหมดไปเป็นลำดับหมดไปเป็นลำดับลำดับลำดับ มันเป็นด่านเป็นด่านอยู่ให้เราได้เพียรได้พักอยู่ จังหวะที่เราชนะมันก็ได้พักเออ หายใจหายคอได้มีความสุขอีกสักพักเข้ามาอีกแล้วมาอีกแล้วปัญหานู้นปัญหานี้มาอีกแล้วนะเราก็ต้องอดทน รอคอยให้อภัยทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติเมื่อไหร่เมื่อนั้น <laughs> ก็ทำดีกับหมู่มิตรดีไปใจเย็นข้ามชาติไปฟังธรรมสนทนาธรรมทบทวนธรรมไปอย่างนี้เป็นต้นนะเติมปัญญาเข้าไปถึงวันหนึ่งวิบากชุดนั้นเบาบางก็ทะลุขึ้นไปอีกทะลุขึ้นไปอีกมันจะบรรลุขึ้นไปโล่งขึ้นไปอีกสักพักมาอีกแล้ว ปัญหานู้นปัญหานี้มาอีกแล้วเป็นอย่างเงี้ยจนกว่าจะพ้นทุกข์จนกว่าจะหมดกิเลส หมดกิเลสก็ไม่ใช่จะไม่มานะหมดกิเลสเราก็หมดความกลัวกังวลหวั่นไหวและได้พลังผาสุกผ่องใสไร้กังวลโอ้ในทุกสถานการณ์แล้ว มั่นคงยั่งยืนก็ไม่ได้หมายความว่าปัญหาจะไม่มานะ เขาก็ยังจะมาเป็นระยะระยะเพียงแต่ใจเราไร้ทุกข์ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มาเขาก็มาพระพุทธเจ้าก็ยังมาเลยพระโพธิสัตว์ก็มา วิบากเขาจะมาเป็นระยะระยะนะการเกิดเป็นทุกข์ ปรินิพพานก็เลยจะไม่มาเขายังมาเป็นระยะระยะแต่ แต่พระอรหันต์ พระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าท่านก็จะไม่ทุกข์ใจเท่านั้นเองท่านใจไร้ทุกข์ แล้วท่านก็ทำความดีมากจะมีความดีคอยช่วย ใจไร้ทุกข์ด้วยมีความดีคอยช่วยด้วย นะดันวิบากร้ายไปให้เขาเบาวิบากก็จะเบา ถ้าไม่ทำความดีก็หนักกว่านั้น นะมันจะเบาใจไร้ทุกข์ด้วยพอใจไร้ทุกข์เวลามาท่านก็จะรู้สึกว่ามันแรงเท่ากับฝุ่นปลายเล็บ มันก็มาที่แรงแค่ฝุ่นปลายเล็บจะไปกลัวอะไร ถึงตอนนี้เรากำจัดกิเลสได้แล้วกำจัดทุกข์ใจได้แล้วเขาก็แรงแค่ฝุ่นปลายเล็บมาแค่ไหนก็แรงแค่ฝุ่นปลายเล็บเธอก็รู้ แล้วก็แก้ไขไปเท่าที่ได้ นะเขาจะเราไม่ได้ทำชั่วเพิ่มเขาจะหมดไปเรื่อยๆแหละ เขาก็จะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆก็หมดไปสามหมดไปสี่แบบเนาะ หมดแบบหมดหมดแบบลดลงหมดแบบเท่าเดิมหมดแบบเพิ่มขึ้น ก็มีสี่แบบนะเขาก็จะหมดไปแบบนี้แหละก็ทยอยหมดไปเรื่อยๆนะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำความเข้าใจให้ดี อย่าไปคาดหวังว่ามาแล้วจะไม่มีอุปสรรคอะไรอย่าไปคาดหวังเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้ายังมีเลยปัญหาอุปสรรคมันจะมีเป็นลำดับลำดับแล้วมันก็จะโล่งไปเป็นลำดับลำดับ โล่งแล้วก็มีโล่งแล้วก็มีโล่งแล้วก็มีมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะมันจะโล่งไปตลอดแล้วไม่มีเลยไม่ได้ นะด้านร่างกายด้านเหตุการณ์จะมีปัญหาเป็นระยะระยะเป็นธรรมดา นะที่จะไม่มีปัญหาเลยคือในใจเราเท่านั้นถ้ากำจัดกิเลสได้ก็หมดปัญหาไปตลอดเลย นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะปัญหาที่เข้ามาก็แรงแค่ปลายเล็บไม่ต้องกลัวถ้ากำจัดกิเลสได้ นะ โอเคนะ อันนี้จะได้เข้าใจได้นะก็ไปพิจารณาให้ดีสรุปแล้วถ้ายังไม่มั่นใจก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งเขาเรียกว่าอย่าพึ่งโถมเข้ามาให้ ยังไม่มั่นใจเราก็ทำแบบไม่มั่นใจเราก็มาบ้างกลับบ้างมาบ้างกลับบ้างเออถ้ายังไม่มั่นใจอย่าพึ่งโถมโถมเข้ามาแล้วไปเจอวิบากเป็นชั้นๆตามอาจารย์ว่านี่เราก็โอ้โห จะอกหักอกพังเอา นะเพราะเขารอเราอยู่เขารอทุกคนอยู่นะ เขารอทุกคนอยู่นะ เออมาเนี่ยเขาก็จะส่งมาเป็นระยะระยะนะ วิบากเนี่ยเขารอเราอยู่เป็นระยะระยะนะเขาไม่ได้ปล่อยให้เราอยู่สบายๆไปตลอดนะ เขารอเราเป็นระยะระยะอยู่ นะเพราะฉะนั้นจะเข้ามาด่านเข้ามาก็ต้องรู้ว่าเขารอเป็นระยะระยะระยะอยู่ นะ แม้ไม่มานะยิ่งหลายระยะนะนะ เราไม่มายิ่งซัดเราหลายระยะ นะแต่ที่มาเนี่ยมันจะมีมันจะมีจุดโล่งอยู่สักพักหนึ่งนะเออกำจัดกิเลสได้วิบากดีช่วยมันจะโล่งไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไปเจอวิบากร้าย แล้วก็จะ กำจัดกิเลสได้กำจัดวิบากนั้นได้ก็อ้าวโล่งไปอีกระยะหนึ่งแล้วก็ไปเจออีกเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็พ้นทุกข์ พ้นทุกข์แล้วก็ใจไร้ทุกข์แล้วแล้วก็ยังจะมีวิบากมาอีกแต่ว่าเขาจะ แรงแค่ปลายเล็บแต่เขาจะน้อยกว่าที่เราไม่ได้ทำความดีไม่ได้ลดกิเลส นะเข้ามาแค่ปลายเล็บ คือความรู้สึกเราแค่ปลายเล็บส่วนเขาจะมาเบามาแรงแค่ไหนก็ตามวิบากเราแต่เขาก็จะเบาไปเรื่อยๆอ่าต่อไป เราจะล้างกิเลสตัวน้อยใจ และ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้